สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันวันนี้ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เขียนไว้แล้ว ตั้งแต่สูตรที่1ถึงที่5เรียบร้อย มาดูกัน เป็นจังไดเป็นบ่แจ้งใช่ปะ สรุปบนเนาะ1/3/68 สูตรที่1มี1สูตร 2 3 4 5มี5สูตร เราจะมาติดตามดู เอาไปที่7 7 7 3 7 3มี1 7 3มี1ไม่มีอีกเลย 7 4ก็มี1 9 3มี1 9 4ก็มีที่1สูตรแรกมี1หมด 7 3 7 4 9 3 9 4 8 5มี1โอ้1หลายขนาดเลย8 5ก็มาที่สูตรเดียว8 5มา2สูตรเนาะ8 5 1 8 5 2 8 5มา2สูตร95ก็มา2 1 2 95มา2อันนี้มันเป็นสูตรล่างมันสลับมาบนอยู่เรื่อยเลย 95 มี 1 มี 2 ยังวะ ตัวนี้มันคือขึ้นมานี่ได้จังใด 05 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 เอ้า 05 มี 4 เลย 05 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 จาก 5 สูตรมี 4 สูตร 05 50 78 มี 1 87 มี 1 มี 2 มี 2 สูตร 87 มี 2 79 มี 1 97 มี 1 มี 2 97 มี 2 โอ้ย เลขงวดนี้มันจะมาตัวใดวะ 07 มีที่ 07 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ฮะ 07 มี 4 ด้วย 07 มี 4 ค่ะ 15 มี 1 15 17 มี 1 15 เนาะ 17 นะ 68 86 มี 1 86 ก็มี 1 เห็นแล้วเนาะ 86 ก็มี 1 06 มี 1 มี 2 06 มีที่ 2 มี 2 สูตร 96 มี 1 จบหมดแล้ว 96 มี 1 3 ไม่มีเลย เอามาที่ 1 เนาะ 3 ไม่มี 30 มาใน 96 มาที่ 1 ต่อมานี่ 75 76 77 มาที่ 1 สูตร ได้สองหาง สี่สูตร สองสูตรมาเยอะดิ สองสูตรมี85 95 87 97 06 สองสูตรมาสองสูตร มาสองสูตรได้ไหม แต่มาสี่สูตร มาสี่สูตรได้แก่05 07กลับด้วย <laughs> หลักร้อยเราใช้ หลักร้อยเราได้1กับ4หลักร้อยนี่1กับ4เอาสองตัวนี่แหละ จัดใส่หมดเลย จัดใส่หมดเลยเนาะ105 150 107 170 1 4 405 450 ไปที่407 470กลับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้น07 05มันออกแล้วมันคงไม่มาอีกเนาะ ไปที่407ใครชอบก็กันไว้ ตัวละ ถูกๆ อย่างละใบสองใบ หนึ่งใบแต่ซื้อไว้แล้ว 405 450แต่07ไม่มี07ไปวัดมันนั้นไม่มี ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน สรุปสุดท้ายท้ายสุดชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่เน้นตัวนี้เรื่องสัญจรมันไม่แน่เบาๆก็ได้ก็ดี แต่อย่าลืมนะคะอันนี้ชนกันที่สองสูตร สูตรที่มันเข้าสูตรที่มันที่บนเข้ามันเข้าสูตรเดียวนี่แหละแต่งวดนี้ทำไมมัน มาอย่างละศูนย์ไม่ชนกับเพื่อนเลย05ยังมี1 2 07ก็มี1มี2มี3 ได้4สูตร <laughs> 4สูตร กลับตัวเรียบร้อย กลับตัวให้เรียบร้อย 0770 อย่าลืม ใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน เรียบร้อย สรุปบน เอาแค่นี้แหละพอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะหรอก สี่ตัว 4ชุด 0550 0770 หรือว่าใครชอบตัวอื่นก็จัดไป นี่ มา2สูตร ตัวนี้มา2สูตร ตัวนี้มา4สูตร คือตัวนี้ 2สูตร บางทีมันก็ อันนี้อาจจะไม่มา หรือมันมาที่2สูตรก็ได้ มันไม่แน่นอนเนาะ สิ่งแน่นอนคือไม่แน่นอน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น ใครไม่ชอบก็ผ่านไป ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า